รู้จักชีวิตและความสำเร็จของผู้นำโลกยุคโบราณที่สำคัญ สิบ คน อเล็กซานเดอร์มหาราชเป็นกษัตริย์แห่งมาซิโดเนียและเป็นที่รู้จักในด้านความกล้าหาญทางทหาร ประสูติเมื่อ สามร้อยห้าสิบหก ปีก่อนคริสตกาลขึ้นครองราชย์เมื่ออายุ ยี่สิบ ปีหลังจากการปลงพระชนม์พระราชบิดา พระองค์ก่อตั้งหนึ่งในอาณาจักรที่ใหญ่ที่สุดในโลกยุคโบราณและเผยแพร่วัฒนธรรมกรีกไปทั่วดินแดนที่เข้ายึดครอง อเล็กซานเดอร์ขยายอาณาจักรจากกรีกและอียิปต์ไปยังเปอร์เซียและแม้แต่บางส่วนของอินเดีย การเสียชีวิตก่อนวัยอันควรของอเล็กซานเดอร์ในวัย สามสิบสอง ปีถือเป็นจุดสิ้นสุดของการเดินทางอันน่าทึ่งของพระองค์ แต่มรดกของพระองค์ในฐานะหนึ่งในผู้นำที่โดดเด่นที่สุดในประวัติศาสตร์ยังคงอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ จูเลียส ซีซ่าเกิดเมื่อ หนึ่งร้อย ปีก่อนคริสตกาลเป็นรัฐบุรุษนายพลและนักเขียนชาวโรมัน การพิชิตทางทหารและการปฏิรูปการเมืองมีส่วนทำให้สาธารณรัฐโรมันล่มสลายและจักรวรรดิโรมันผงาดขึ้น จูเลียส ซีซ่าถูกลอบสังหารในวันที่ สิบห้า มีนาคมหรือ Ides of March ซึ่งกลายเป็นวันอาถรรพ์ของชาวตะวันตก แม้ว่าชีวิตของเขาจะสั้นแต่อิทธิพลของจูเลียส ซีซ่าที่มีต่อกรุงโรมและโลก ยังคงมีความสำคัญตลอดประวัติศาสตร์ คลีโอพัตราที่ เจ็ด ประสูติเมื่อ หกสิบเก้า ปีก่อนคริสตกาล เป็นฟาโรห์องค์สุดท้ายของอียิปต์โบราณ เธอเป็นผู้นำที่ชาญฉลาดและทะเยอทะยาน สร้างพันธมิตรเชิงกลยุทธ์กับจักรวรรดิโรมันโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับมาร์คแอนโทนีและจูเลียส ซีซ่า ทักษะทางการทูตและเศรษฐกิจมีความสำคัญต่อรัชสมัยของพระองค์ หลังจากความพ่ายแพ้ของกองกำลังของเธอและกองกำลังของมาร์คแอนโทนีคนรักของเธอในสมรภูมิแอคเทียม คลีโอพัตราเลือกที่จะปลิดชีวิตตัวเองโดยการถูกงูพิษกัด การตายของเธอถือเป็นการสิ้นสุดของอาณาจักรทอเลมีและจุดเริ่มต้นของการที่อียิปต์ถูกดูดซึมเข้าสู่อาณาจักรโรมัน แต่เรื่องราวของคลีโอพัตรายังคงทำให้โลกหลงใหลในฐานะสัญลักษณ์แห่งอำนาจความรักและโศกนาฏกรรม พระเจ้าอโศกมหาราชประสูติเมื่อ สามร้อยสี่ ปีก่อนคริสตกาลทรงปกครองจักรวรรดิเมารยะในอินเดีย เดิมทีพระองค์เป็นที่รู้จักจากการพิชิตทางทหารและกลยุทธ์ที่โหดร้ายและขยายอาณาเขตออกไปอย่างมาก หลังจากพระองค์เปลี่ยนมานับถือศาสนาพุทธแล้วก็กลายเป็นผู้นำด้านสันติภาพขันติธรรมและสวัสดิการสังคม พระองค์ยังได้สร้างราชโองการหลายฉบับที่จารึกไว้บนเสาและก้อนหินทั่วอาณาจักร รัชสมัยของพระเจ้าอโศกเป็นช่วงเวลาสำคัญในประวัติศาสตร์อินเดีย เนื่องจากการอุทิศตนเพื่อการเผยแผ่คำสอนทางพุทธศาสนาและหลักการของการไม่ใช้ความรุนแรง ซึ่งได้ส่งผลต่อเนื่องยาวนานไม่เพียงแต่ในอินเดียเท่านั้นแต่ยังส่งผลต่อการพัฒนาของพระพุทธศาสนาทั่วทั้งเอเชีย พระเจ้าฮัมมูราบีกษัตริย์องค์ที่หกแห่งอาณาจักรบาบิโลน เป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดีจากประมวลกฎหมายฮัมมูราบี ประมวลกฎหมายที่ครอบคลุมนี้เป็นหนึ่งในประมวลกฎหมายที่เก่าแก่ที่สุดและสมบูรณ์ที่สุดในประวัติศาสตร์ โดยเน้นย้ำถึงความสำคัญของความยุติธรรมในสังคมบาบิโลนให้ข้อมูลเชิงลึกอันล้ำค่าเกี่ยวกับสังคมบาบิโลนโบราณและทำหน้าที่เป็นตัวอย่างแรกเริ่มของหลักนิติธรรม โซกราติสเกิดประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ปีก่อนคริสตกาลเป็นนักปรัชญาที่มีอิทธิพลในกรุงเอเธนโบราณ เขาท้าทายภูมิปัญญาดั้งเดิมและส่งเสริมการคิดเชิงวิพากษ์ด้วยวิธีการสอบถามและถกเถียงที่เกี่ยวข้องกับการถามคำถามหลายชุด การแสวงหาปัญญาความจริงและการตรวจสอบตนเองอย่างไม่ลดละของโซกราตีส ท้าทายความเชื่อและบรรทัดฐานดั้งเดิมของชาวเอเธน ซึ่งในที่สุดนำไปสู่การพิจารณาคดีของเขาในข้อหาทำลายเยาวชน โซกราติสถูกตัดสินประหารชีวิตด้วยการดื่มยาพิษ แต่ความคิดของเขาเป็นฐานสำหรับปรัชญาทางตะวันตกและยังคงสร้างแรงบันดาลใจให้กับความคิดทางปรัชญาในปัจจุบัน พระเจ้าไซรัสมหาราชประสูติเมื่อประมาณ หกร้อย ปีก่อนคริสตกาลเป็นผู้ก่อตั้งอาณาจักรอาคิเมนิด ซึ่งกลายเป็นอาณาจักรที่ใหญ่ที่สุดในโลกยุคโบราณ ไซรัสเป็นนักยุทธศาสตร์ทางทหารที่สร้างสรรค์และเป็นนักการทูตที่มีทักษะ ประสบความสำเร็จในการรวมชนเผ่าและอาณาจักรต่างๆของที่ราบสูงอิหร่าน ไซรัสเป็นที่รู้จักจากการพิชิตอาณาจักรมีเดียนลิเดียนและนีโอบาบิโลนอันทรงพลัง ไซรัสขยายอาณาเขตจากทะเลเมดิเตอร์เรเนียนไปจนถึงแม่น้ำสินธุ พระองค์สร้างกระบอกไซรัสหรือไซรัสไซลินเดอร์หรือพระราชโองการแห่งไซรัส ซึ่งมักถูกมองว่าเป็นการประกาศสิทธิมนุษยชนฉบับแรกของโลก เป็นตัวอย่างของการอุทิศตนเพื่อความยุติธรรมและสวัสดิภาพของประชาชน ความสำเร็จอันน่าทึ่งของพระเจ้าไซรัสในด้านการจัดการรัฐและกลยุทธ์ทางทหารและการปกครองที่มีจริยธรรม ได้วางฐานรากสำหรับอิทธิพลที่ยั่งยืนของจักรวรรดิเปอร์เซียที่มีต่อโลกยุคโบราณ จินซีฮ่องเต้ประสูติเมื่อ สองร้อยห้าสิบเก้า ปีก่อนคริสตกาล เป็นจักรพรรดิองค์แรกของจีนที่รวมจีนเป็นปึกแผ่น พระองค์ทรงริเริ่มสร้างกำแพงเมืองจีนและกองทัพทหารดินเผาและระบบช่างตวงวัด สกุลเงินและระบบการเขียนที่เป็นมาตรฐาน การปกครองของพระองค์เป็นจุดเริ่มต้นของระบบจักรพรรดิของจีน ในที่สุดแม้จะมีการปกครองแบบเผด็จการและราชวงศ์ของพระองค์ที่มีระยะเวลาสั้นๆ แต่การรวมประเทศจีนของจินซีฮ่องเต้และการปฏิรูปที่เขานำมาใช้ได้วางฐานรากสำหรับระบบจักรพรรดิที่ปกครองจีนมานานกว่า สองพัน ปี พระเจ้าออกุสตุสประสูติเมื่อ หกสิบสาม ปีก่อนคริสตกาล เป็นจักรพรรดิโรมันองค์แรกและเป็นผู้ก่อตั้งหลักการโรมันอันเป็นจุดสิ้นสุดของสาธารณรัฐโรมันและจุดเริ่มต้นของจักรวรรดิโรมัน เขานำอาณาจักรเข้าสู่สันติภาพโรมันหรือแพกโรมานาซึ่งเป็นช่วงเวลาแห่งสันติภาพและความมั่นคงทั่วจักรวรรดิโรมัน เขาดำเนินการปฏิรูปหลายชุดเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับโครงสร้างพื้นฐานและเศรษฐกิจของจักรวรรดิ โดยวางฐานสำหรับการเติบโตของกรุงโรมในอนาคต หลังจากการลอบสังหารจูเลียสซีซ่าลุงผู้ยิ่งใหญ่ของเขา ออกุสตุสกลายเป็นหลักในการแย่งชิงอำนาจที่จบลงด้วยความพ่ายแพ้ของคู่แข่งอย่างมาร์คแอนโทนีและคลีโอพัตราที่สมรภูมิแอคเทียม พระองค์เริ่มดำเนินการตามโครงการปฏิรูปการเมืองสังคมและการทหารที่ทำให้จักรวรรดิมีเสถียรภาพและขยายพรมแดน รัชสมัยของพระองค์โดดเด่นด้วยการปกครองที่มีประสิทธิภาพ การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและการส่งเสริมศิลปะและวรรณกรรม และนี่คือมรดกของเขาในฐานะหนึ่งในผู้ปกครองที่ทรงอิทธิพลที่สุดในประวัติศาสตร์ยังคงสะท้อนถึงทุกวันนี้ เพริคลิสเกิดประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบห้า ปีก่อนคริสตกาล เป็นรัฐบุรุษนักพูดและนายพลคนสำคัญในช่วงยุคทองของเอเธน ภายใต้การนำของเขาเอเธนได้กลายเป็นนครรัฐที่มีอำนาจและเป็นศูนย์กลางทางวัฒนธรรมของกรีกโบราณ เพริคลิสสนับสนุนประชาธิปไตยดำเนินการปฏิรูปที่ให้อำนาจทางการเมืองแก่พลเมืองเอเธนมากขึ้นและขยายการเข้าถึงสถาบันประชาธิปไตย นอกจากนี้เขายังดูแลโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ รวมทั้งการก่อสร้างวิหารพาเทนอนและสถาปัตยกรรมอันโดดเด่นอื่นๆบนอะโครโพลิส ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ทางสถาปัตยกรรมและศิลปะของเมือง ในฐานะผู้นำทางทหารเขานำเอเธนเข้าสู่สงครามเพโลพอนนีเซียนกับสปาร์ตา แต่กลยุทธ์ของเขาถูกทำลายโดยโรคระบาดร้ายแรงที่โจมตีเอเธนและฆ่าชีวิตของเขาเอง แม้ว่ากรุงเอเธนจะพ่ายแพ้ในสงครามครั้งสุดท้าย แต่ผลงานอันยาวนานของเพริคลิสที่มีต่อประชาธิปไตยวัฒนธรรมและสถาปัตยกรรมได้ทำให้เขากลายเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลมากที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์อารยธรรมตะวันตก การเข้าใจผู้นำของโลกยุคโบราณเหล่านี้มีคุณค่าในเชิงประวัติศาสตร์อารยธรรมของมนุษย์ มรดกของพวกเขายังคงหล่อหลอมโลกสมัยใหม่ของเรา ขอบคุณที่ร่วมสำรวจบุคคลทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจเหล่านี้ด้วยกันค่ะ กรุณากดติดตามและให้กำลังใจกันได้ที่ ClassStart Academy ขอบคุณค่ะ